สวัสดีค่ะวันนี้มาเจอกับร้าน nongnanny squishy shop กันนะคะ วันนี้มาแพ็คพัสดุให้พี่คนนี้นะคะ แป๊บนึงนะ จะเป็นพี่ที่ชื่อพี่ขวัญนภานะคะ โอเคมาดูกันเลยนะคะว่าพี่เขาสั่งอะไรไปบ้างนะคะ อันนี้ก็คือเขาเอาออกจากกล่องแล้วนะ เพื่อที่จะมารีวิวให้ดูนะคะ ว่าพี่เขาสั่งอะไรไปบ้างจำนวนเท่าไหร่บ้างนะคะ ก็จะเป็นอันนี้นะเค้กไอติม ทั้งหมด 8 ชิ้นนะคะ ก็1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็ 8 ชิ้นนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ จะเป็นเจ้าหญิง 1 ชิ้น แล้วก็โดรายากิโดราเอมอน 1 ชิ้น มีเป็นเพนกวิน 2 ชิ้นนะคะ อันนี้ชิ้นที่ 1 ชิ้นที่ 2 นะคะ แล้วก็จะเป็นอุ้มเท้า 1 เป็นไอติมปีศาจ1นะคะ ขอเรียกเป็นไอติมปีศาจนะคะ แล้วก็จะมีบันนะคะ มีบันนะคะจำนวน 6 ชิ้นนะคะ ก็ 1 2 3 4 5 6 นะคะ แล้วก็จะมีอมยิ้มอีก 4 ชิ้นกัน 1 2 3 4 นะคะ แล้วก็จะมีเป็นปังหนอน 1 ชิ้นนะคะ มีเป็นนางฟักทองผู้น่ารักอีก 1 ชิ้นนะคะ แล้วก็มีเป็นไดโนเสาร์อีก 1 ชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นน้องไข่นะคะอีก 1 นะคะ เป็นน้องไข่ทองเนาะ แล้วก็จะมีเป็นน้องอันเนี้ยปังเขาเรียกอะไรนะ ปังหนอนนะคะ อีก 1 ชิ้นนะคะ จะเป็นแบบยืดๆเนาะ โอเคนะคะ แล้วพี่เขาก็จะส่งแบบแฟลชนะคะ อันนี้จะเป็นการ์ดขอบคุณนะคะ แล้วก็จะเป็นของแถมแบบนี้ไปเลยจ้า นี่เนาะ อ่ะ นี่ ของแถมสุดปังนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะ drop กล้องไปตอนติดสกอตเทปเสร็จนะคะ โอเคอันนี้หนูก็แพ็คเสร็จแล้วนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ พี่คนนี้ที่มาอุดหนุนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดส่งให้แจ้งเลขไม่เกิน1 ทุ่มนะคะ ขอบคุณค่ะที่มาหนุนไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย